พี่เหมย วันนี้พี่เหมยมาเจอต้นผักหวานป่า
เก็บยังไง
เราก็เด็ดยอดมันใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ เด็ดอย่างนี้นะคะ นี่ เห็นไหมเนี่ย ถูกต้องแล้ว มันจะต้องอย่างนี้อะพี่เหมย เด็ดให้มันจำอันนี้มันเลยอะ เราจะไปทำไข่เจียว ไข่เจียวแกงผักหวานกัน อ่ะพี่เหมยถือไว้ให้แม่หน่อย กำไว้นะ มาช่วยเก็บหน่อยลูกเร็ว เดี๋ยวมันจะค่ำมืดก่อนนะ
ไม่ได้ไปหายายเฒ่าเหรอ
ไปก็รีบเก็บไง มาเร็ว นี่ตรงนี้ยิ่งสวยนี่พี่เหมยนี่เห็นไหม มีแต่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ พี่เหมยเก็บถูกวิธีไหม ว้าว ผมพี่เหมยทำไมบังตาจัง เหน็บหูขึ้นหน่อยสิ เออ
เดี๋ยวถือให้ เอามา
อ่ะ ถือสองมือนะ อู้ได้เยอะเลย ว้าว ได้เยอะเลยอะพี่เหมย ไหนขอดูโชว์หน่อย อู้ ไปจับสองมือค่ะ ไปใส่รถไว้นะ ไปเลย